ไม่ไม่ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
เมื่อคืนนอนไม่พอเหรอคะเสียงหาวดังมาถึงประตูเลย
แฮ่วันดีซีรีส์เรื่องใหม่มันเข้าครับก็เลย ดูจนจบซีซั่นเลย
นั่นก็ตัวต้นเรื่องไงทำให้เรานอนไม่พอไง
เพลียมากเลยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
วันหลังก็ต้องนอนให้มันเยอะๆเข้าใจไหมคะ
แล้วเราต้องทำงานต่อไหมหรือเราจะไปนอนเลย
ทำงานค่ะตอนนี้ต้องทำงานค่ะเวลานี้เนาะ
ครับผม
ใช่แล้วครับ เราควรนอนหลับให้ดีเพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะครับ
แล้วเราต้องทำยังไงครับคุณหมอถึงจะนอนดีมีคุณภาพ
มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ การนอนอย่างมีคุณภาพนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราควรจะนอนเป็นระยะเวลา เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันนะครับ และนอนช่วงเวลาที่ตรงกันในทุกๆวัน เช่น เราเข้านอนตอนสี่ทุ่ม ตื่นนอนตอนหกโมง เพื่อให้เกิดการนอนอย่างมีคุณภาพนะครับผม เรื่องที่สองนะครับก็คือเราควรที่จะงดคาเฟอีนนะครับ แล้วก็งดอาหารก่อนนอน สี่ ชั่วโมงนะครับ สำหรับคาเฟอีนแล้วนะครับ เราไม่ควรทานหลังจากบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากว่าคาเฟอีนเนี่ยจะตกค้างอยู่กับร่างกายเราอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงเลย อย่างที่สามนะครับ เราไม่ควรหลับตอนกลางวันนะครับผม ถ้าหากอยากจะงีบหลับนะครับ ก็หลับเพียง สามสิบ นาทีในช่วงกลางวันไม่เกินบ่ายโมงจนถึงสามโมงนะครับ สำหรับเรื่องการเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนะครับ เราไม่ควรเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะว่าแสงสีฟ้าจากหน้าจอเนี่ยจะทำให้สมองเราเนี่ยต้องกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ รวมถึงบรรยากาศการนอนเอง เราควรที่จะปิดไฟเพื่อให้ร่างกายเราได้รู้ว่าเรากำลังจะนอนนะครับ ก่อนหน้านั้นเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ สำหรับเตียงนอนนะครับ ต้องเป็นเตียงนอนที่สบายเนอะ เหมาะกับรูปหลังของเรานะครับ รวมถึงหมอนต้องเป็นหมอนที่สบายเหมาะกับคอของเรานะครับ และผ้าห่มต้องเป็นผ้าห่มที่สบาย ไม่อุ่นหรือหนาวจนเกินไปนะครับผม